สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านครับ ท่านเคยเลือกซื้ออาหารราคาถูกเพื่อประหยัดเงินไหมครับ แต่ทราบไหมว่าความหวังดีนั้นอาจกำลังหยิบยื่นยาพิษให้ร่างกาย ปลาแช่แข็งชิ้นสวย อาจกำลังกัดกินไตท่านเงียบๆ ในฐานะหมอที่ดูแลคนแก่มากกว่า 30 ปี ผมเห็นลุงประวิตรต้องนอนติดเตียงเพราะเรื่องนี้มาแล้ว คลิปนี้หมอจะเตือน 9 อาหารที่ต้องเลี่ยง โดยเฉพาะข้อ 9 ที่อันตรายถึงชีวิต ก่อนไปดู หากท่านเคยคิดว่าของถูกกินนิดเดียวไม่เป็นไรพิมพ์คำว่าเคย บอกหมอทีนะครับ อันตราย อันดับที่ 1 ปลาและกุ้งแช่แข็งนำเข้าราคาถูก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมอเข้าใจดีที่สุดครับ เวลาเราไปเดินตลาดนัดตอนเช้า หรือเห็นรถกับข้าวขับผ่านหน้าบ้าน เรามักจะเห็นปลาแช่แข็ง กุ้งแช่แข็ง ใส่ถุงวางขายในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ บางที3แพ็ค100เดียว ลุงป้าหลายท่านเห็นแล้วก็คิดในใจว่า นี่แหละของดี ราคาประหยัด ซื้อไปตุนไว้ในช่องฟรีซเอามาทำข้าวต้มให้หลานกิน หรือเอามานึ่งกินเอง เพราะเราถูกสอนกันมาตลอดว่า คนแก่ต้องกินปลา ปลาเป็นโปรตีนที่ดี ย่อยง่าย และดีต่อสุขภาพ ใช่ไหมครับ ความคิดนั้นถูกต้องครับ แต่ถูกต้องเพียงครึ่งเดียว เพราะปลาและกุ้งที่ดีต้องเป็นของที่สะอาดและปลอดภัยจริงๆ แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ หน่วยงานด้านอาหารของสหรัฐอเมริกา หรือ FDA ได้เปิดเผยผลตรวจในปี 2023 ว่าตัวอย่างปลาและกุ้งที่นำเข้าจากจีนกว่า 68% มีสารยาปฏิชีวนะ ตกค้างเกินมาตรฐาน และยังมีสารต้องห้ามอย่างคลอแรมเฟนิคอลและเอนโรฟลอกซาซินปนเปื้อนอยู่ หมอขออธิบายแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพนะครับ ว่าทำไมเขาถึงต้องใส่ยาพวกนี้ สาเหตุก็เพราะฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำราคาถูกเหล่านี้ มักจะเลี้ยงกันแบบแออัดยัดเยียด ในบ่อที่น้ำสกปรกและมีการปนเปื้อน เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาและกุ้งตายยกบ่อ เขาจึงต้องอัดยาฆ่าเชื้อและยาปฏิชีวนะแรงๆลงไป สารเคมีเหล่านี้มันไม่ได้เกาะอยู่แค่ที่เกล็ดหรือเปลือกนะครับ แต่มันซึมลึกเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาเนื้อกุ้ง และที่น่ากลัวที่สุดคือ แม้ท่านจะเอาไปต้มจนเดือด หรือทอดจนสุก สารพิษพวกนี้ก็ไม่หายไปไหนครับ เมื่อลุงป้ากินเข้าไป ร่างกายของเราโดยเฉพาะตับและไต ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องกรองของเสียจะต้องทำงานหนักอย่างมหาศาล เพื่อขับสารพิษเหล่านี้ออก แต่ด้วยวัยของพวกเรา ประสิทธิภาพของตับและไตมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวแล้วครับ มันกรองออกไม่หมด สารพิษก็จะค่อยๆสะสม ตกค้าง และทำลายเซลล์ตับเซลล์ไตไปทีละน้อยๆ จนนำไปสู่ภาวะไตวาย หรือร้ายแรงกว่านั้นคือกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ หมอมีวิธีสังเกตง่ายๆครับ ให้ท่านดูที่ลักษณะภายนอก ของที่ราคาถูกผิดปกติและไม่ปลอดภัย มักจะมีสีสันที่แปลกตา เช่น แดงเข้มจัด หรือสีขาวซีดเหมือนกระดาษ ผิวจะดูลื่นๆ มันว้าวผิดธรรมชาติ เมื่อท่านซื้อมาแล้วลองปล่อยให้ละลายน้ำแข็งดูครับ ของพวกนี้จะนิ่ม เละ ไม่เด้งสู้มือ และจะมีกลิ่นคาวที่แรงมาก บางครั้งได้กลิ่นเหมือนยาหรือสารเคมีลอยออกมาเลย เวลาเอาไปต้ม น้ำซุปจะออกมาเยอะผิดปกติ และมีรสชาติแปลกๆ คำแนะนำจากใจหมอคือ ยอมจ่ายแพงกว่าอีกนิดเถอะครับ เลือกซื้อปลาสดๆจากตลาดที่เราเห็นแม่ค้าแล่ให้ดู หรือถ้าจำเป็นต้องซื้อของแช่แข็ง ให้เลือกที่มีตราสัญลักษณ์ รับรองความปลอดภัยชัดเจน หรือมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น นอร์เวย์ หรือออสเตรเลีย การลงทุนกับอาหารที่ดี คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปจ่ายค่าฟอกไตที่โรงพยาบาลครับ อันตรายอันดับที่ 2 กิมจินำเข้าราคาถูก ต่อมาคือของกินที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้สูงอายุบ้านเรา นั่นก็คือกิมจิครับ หลายท่านเมื่ออายุมากขึ้นต่อมรับรสเริ่มทำงานลดลงทำให้รู้สึกเบื่ออาหาร กินข้าวไม่ค่อยลง การมีผักดองรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างกิมจิมาวางข้างจานข้าว มันช่วยให้เจริญอาหารขึ้นมาก ลุงป้าหลายคนจึงชอบซื้อกิมจิมาติดบ้านไว้ แต่ช้าก่อนครับ กิมจิที่ท่านกำลังกินอยู่นั้น หากเป็นกิมจินำเข้าราคาถูกที่ขายเป็นกิโลตามตลาด หรือกิมจิถุงราคาประหยัดที่ไม่มีฉลากภาษาไทยชัดเจน มันอาจจะไม่ใช่แค่ผักดองธรรมดา แต่มันคือระเบิดเวลาสำหรับลำไส้ของท่านครับ มีงานวิจัยจากยุโรปพบว่ากิมจิราคาถูกจากจีนจำนวนมาก มีการใส่สารฟอร์มาลดีไฮด์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อฟอร์มาลีนนั่นแหละครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ ฟอร์มาลีนคือน้ำยาที่ใช้ฉีดศพเพื่อไม่ให้เน่าเปื่อย แต่ผู้ผลิตที่ไร้จรรยาบรรณนำมาใส่ในกิมจิ เพื่อให้ผักยังคงความกรอบ สีสวยสด และเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆ โดยไม่เปรี้ยวเกินไปและไม่เน่าเสีย องค์การอนามัยโลกจัดให้สารนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงมาก หากเรากินเข้าไปสะสมเรื่อยๆ มันจะเข้าไปกัดกร่อนเหยื่อบุกกระเพาะอาหารและลำไส้ เพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง กระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างน่ากลัว เรื่องนี้ทำให้หมอนึกถึงป้านิพาคนไข้คนหนึ่งของหมอ ป้านิพาแกชอบกินกิมจิมาก แกบอกว่ากินแล้วชื่นใจ แกเลยไปซื้อกิมจิถุงใหญ่ราคาถูกจากตลาดนัดมาแช่ตู้เย็นไว้ กินทุกมื้อเช้าเย็น แกทำแบบนี้อยู่แค่ปีเดียวครับ จากคนที่เคยแข็งแรงอยู่ๆ แกก็เริ่มปวดท้อง ถ่ายเป็นเลือด พอมาตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่น่าเป็นห่วงแล้ว ป้านิพาร้องไห้กับหมอบอกว่า ถ้ารู้ว่าของราคาถูกถุงนั้นจะทำให้แกต้องมานอนให้คีโม แกคงไม่เสียดายเงินซื้อของดีๆกินตั้งแต่แรก เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเศร้าแบบป้านิพา หมออยากให้ท่านสังเกตครับ กิมจิที่อันตรายมักจะมีสีแดงสดเกินจริง แม้จะเก็บไว้นานแค่ไหนผักก็ยังกรอบเด้งเหมือนพลาสติก ไม่มีกลิ่นหอมของเครื่องหมักตามธรรมชาติ แต่จะมีกลิ่นฉุนกึกที่ทำให้แสบจมูกนิดๆ ทางที่ดีที่สุด หมอแนะนำให้ท่านลองทำกิมจิกินเองที่บ้านครับ วิธีทำไม่ยากเลย หรือถ้าไม่สะดวกให้เลือกซื้อกิมจิยี่ห้อของไทยที่มีอย.รับรอง หรือซื้อจากห้างร้านที่ไว้ใจได้ แม้ราคาจะสูงกว่าของตลาดนัด แต่แลกกับความปลอดภัยของลำไส้เราเนี่ย มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มครับ อันตรายอันดับที่ 3 เกลือราคาถูกไม่รู้แหล่งที่มา มาถึงสิ่งเล็กๆที่เราใช้กันทุกวัน และมักจะมองข้ามมากที่สุด นั่นก็คือเกลือครับ หมอเชื่อว่าเวลาลุงป้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย หมอมักจะสั่งเสมอว่าให้ลดเค็มนะ ให้งดน้ำปลา ให้ใช้เกลือปรุงอาหารแทน เพราะโซเดียมในเกลือมันคุมง่ายกว่า ท่านก็เลยพยายามทำตามหมอสั่งด้วยการไปหาซื้อเกลือมาใช้ แต่ด้วยความประหยัดท่านก็ไปหยิบเกลือถุงพลาสติกใสๆที่วางขายกองๆกันในราคาถูกแสนถูกมาใช้ ท่านทราบไหมครับว่า ความจริงที่น่าตกใจคือ เกลือราคาถูกเหล่านั้นหลายครั้ง มันไม่ใช่เกลือสำหรับปรุงอาหาร แต่มันคือเกลืออุตสาหกรรมที่เขาเอาไว้ใช้ในโรงงานฟอกหนัง หรือเอาไว้บำบัดน้ำเสีย ผลสำรวจจากประเทศญี่ปุ่นปี 2023 พบว่าเกลือนำเข้าราคาถูกกว่า 73% เป็นเกลือประเภทนี้ครับ ซึ่งมันเต็มไปด้วยสารปนเปื้อนโลหะหนักอย่างตะกั่ว ปรอท สารหนู และแคดเมียม สารพิษพวกนี้มันน่ากลัวตรงที่มันไม่มีรสชาติแปลกปลอมครับ กินเข้าไปแล้วท่านไม่รู้หรอกว่ากำลังกินยาพิษ แต่มันจะค่อยๆเข้าไปสะสมในกระแสเลือด ทำลายระบบประสาท ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นแบบคุมไม่ได้ ทำให้มือเท้าบวมชุ และที่แย่ที่สุดคือมันทำลายสมอง ทำให้ความจำเสื่อมเร็วขึ้น หลายคนเข้าใจผิดว่าอาการขี้หลงขี้ลืมหรือมือสั่น เป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่ความจริงแล้วอาจเกิดจากเกลือคุณภาพต่ำ ที่ท่านกินอยู่ทุกวันก็ได้ วิธีตรวจสอบเกลือในบ้านท่านง่ายๆเลยครับ ให้ท่านลองเทเกลือออกมาดู เกลืออุตสาหกรรมเม็ดมักจะไม่สม่ำเสมอ สีจะออกหม่นๆเทาๆไม่ขาวใส และมีความชื้นแฉะๆลองเอานิ้วบี้ดูครับ ถ้ามันแตกละเอียดเป็นผงแป้งง่ายๆนั่นแหละครับสัญญาณอันตราย ส่วนเกลือสมุทรท้อนหรือเกลือแกงที่ดีเม็ดต้องใสแข็งและมีเหลี่ยมมุมชัดเจนหมอขอร้องเลยนะครับเรื่องเกลือนี้สำคัญมากให้ท่านเลือกใช้เกลือสมุทรของไทยเราที่มีแหล่งผลิตชัดเจน หรือถ้าพอมีกำลังทรัพย์จะใช้เกลือชมพูหิมาลัยก็ได้ แต่ต้องดูที่มีฉลากภาษาไทยกำกับถูกต้องอย่าซื้อเกลือที่บรรจุถุงแบ่งขายโดยไม่มีชื่อยี่ห้อเด็ดขาดเพราะการประหยัดเงินค่าเกลือแค่ไม่กี่บาทอาจต้องแลกมาด้วยการที่ไตของท่านพังถาวรครับก่อนเราจะไปต่อที่ข้อถัดไป ถ้าท่านเคยเห็นเกลือลักษณะสีเทาๆหม่นๆแบบที่หมอเล่ามาวางขายที่ไหน หรือเคยเผลอซื้อมาใช้ หมออยากให้ท่านพิมพ์คำว่าระวังลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวนี้เลยครับ เพื่อเป็นการเตือนเพื่อนๆและเตือนตัวเองว่าเราจะไม่ยอมให้ของอันตรายแบบนี้เข้าบ้านเราอีก พิมพ์คำว่าระวังแล้วเราไปดูข้อต่อไปกันครับ อันตราย อันดับที่ 4 ซีอิ๊วราคาถูกที่มีสารเคมี เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของเครื่องปรุงรสสีดำที่เราคุ้นเคยกันดีในครัวเรือนไทย นั่นคือซีอิ๊วหรือซอสปรุงรสครับ เวลาลุงป้าทานโจ๊กตอนเช้า ทานไข่ต้ม หรือจิ้มเต้าหู้ทอด เราก็มักจะหยาซีอิ๊วลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ท่านอาจจะคิดว่าหยาแค่นิดเดียวคงไม่เป็นไรหรอก แต่หมออยากจะบอกความจริงข้อหนึ่งที่อาจทำให้ท่านไม่กล้าหยิบขวดซีอิ๊วราคาถูกมาใช้อีกเลย ถ้าท่านกำลังใช้ซีอิ๊วราคาถูกที่ขายเป็นแกลลอน หรือขวดละไม่กี่บาทโดยไม่ดูฉลาก ท่านต้องฟังทางนี้ให้ดีครับ เพราะซีอิ๊วเหล่านั้นอาจไม่ใช่ซีอิ๊วที่เกิดจากการหมักถั่วเหลืองตามธรรมชาติ แต่มันคือน้ำสีดำผสมสารเคมี ที่กำลังทำลายตับของท่านอย่างเงียบเชียบ องค์การอนามัยโลกได้รายงานว่าในซีอิ๊วราคาถูกหลายยี่ห้อ พบสารที่ชื่อว่า 3-MCPD ปนเปื้อนอยู่ในปริมาณที่สูงมาก สารตัวนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่อันตรายร้ายแรง หมอขออธิบายให้เห็นภาพนะครับ การทำซีอิ๊วที่ดีแบบดั้งเดิม ต้องใช้เวลาหมักถั่วเหลืองนานหลายเดือน เพื่อให้โปรตีนค่อยๆย่อยสลายออกมาเป็นน้ำซีอิ๊วรสกลมกล่อม แต่ผู้ผลิตหัวหมอที่อยากรวยเร็ว เขาไม่รอครับ เขาใช้วิธีลัดโดยการเอากรดไฮโดรคลอริก หรือกรดเกลือ ราดลงไปเพื่อย่อยสลายถั่วเหลืองให้เสร็จภายในเวลาไม่กี่วัน วิธีนี้ได้ซีอิ๊วเร็ว ต้นทุนต่ำ แต่สิ่งที่แถมมาด้วยคือสารพิษตกค้างที่ชื่อ 3-MCPD นี่แหละครับ เมื่อสารนี้เข้าสู่ร่างกาย มันจะพุ่งตรงไปทำลาย DNA ในเซลล์ของเรา โดยเฉพาะที่ตับและไตของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอวัยวะที่เสื่อมถอยตามกาลเวลาอยู่แล้ว หากท่านกินซีอิ๊วแบบนี้สะสมไปนานๆ อาการเตือนที่ร่างกายจะฟ้องออกมาคือ ท่านจะรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังแบบไม่มีสาเหตุ ปัสสาวะมีสีเข้มผิดปกติ เบื่ออาหาร และอาจมีอาการปวดจุกแน่นบริเวณชายโครงด้านขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งของตับ อาการเหล่านี้คือเสียงร้องไห้ของตับ ที่กำลังบอกว่ามันรับมือกับสารพิษไม่ไหวแล้ว เพื่อปกป้องตับของท่าน หมอแนะนำให้ใช้จมูกของท่าน ตรวจสอบครับซีอิ๊วที่ดีต้องมีกลิ่นหอม ถั่วเหลืองหมักอ่อนๆ ไม่ใช่กลิ่นฉุนกึกแบบสารเคมี ลองชิมดูต้องมีรสเค็มอมหวานแบบธรรมชาติ ไม่ใช่เค็มจัดจนลิ้นชา และให้สังเกตที่ฉลากครับ ถ้าวันหมดอายุยาวนานผิดปกติ เช่น เก็บได้นานถึง 3 ปี ให้ท่านสงสัยไว้ก่อนเลยว่าใส่สารกันเสียเยอะมาก ทางที่ดีที่สุดคือ เลือกซื้อซีอิ๊วที่ระบุว่าหมักโดยวิธีธรรมชาติ หรือถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุด หันกลับมาใช้น้ำปลาแท้แบบโบราณบ้านเรา ก็เป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าครับ อันตราย อันดับที่ 5 กระเทียมและเห็ดนำเข้าราคาถูก มาถึงของดีที่กลายเป็นร้าย นั่นคือกระเทียมและเห็ดครับ ผู้สูงอายุหลายท่านเชื่อว่ากระเทียมเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยลดไขมันช่วยเรื่องหัวใจ ส่วนเห็ดก็เป็นโปรตีนย่อยง่าย เหมาะกับคนแก่ที่ฟันฟางไม่ดี ความเชื่อนี้ถูกต้องครับ แต่ท่านต้องระวังให้มาก หากกระเทียมและเห็ดนั้น เป็นของนำเข้าราคาถูกที่มาจากแหล่งที่มีมลพิษ มีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกาปี 2023 ระบุชัดเจนว่ากระเทียมเป็นพืชที่มีความสามารถพิเศษในการดูดซับสารพิษจากดินได้ดีเยี่ยม หากมันถูกปลูกในดินที่ปนเปื้อนโลหะหนัก หรือใช้น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมมารด หัวกระเทียมนั้นก็จะกลายเป็นโกดังเก็บสารพิษ ทั้งตะกั่ว ปรอท และแคดเมียม ซึ่งไม่ว่าท่านจะล้างทำความสะอาดดีแค่ไหน หรือผ่านความร้อนนานเท่าไหร่ โลหะหนักเหล่านี้ก็ไม่ออกไปครับ มันฝังอยู่ในเนื้อกระเทียม ส่วนเห็ดนำเข้าราคาถูกก็มักจะมีปัญหาเรื่อง สารฟอกขาวหรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ เพื่อให้เห็ดดูขาวสวย น่ากิน และไม่เน่าเสียง่ายระหว่างการขนส่งข้ามประเทศ พ่อค้าบางคนจึงแช่เห็ดในน้ำยาฟอกขาว สารนี้อันตรายมากต่อระบบทางเดินหายใจ และเป็นพิษต่อตับและไตอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำ หมอเคยเจอคนไข้คนหนึ่ง เป็นคุณตาที่ชอบกินกระเทียมดองมาก แกซื้อกระเทียมหัวใหญ่ๆ ราคาถูกจากตลาดมาดองกินเองทุกวัน แกเริ่มมีอาการมือสั่น เดินเซ และความจำแย่ลงอย่างรวดเร็ว ตอนแรกนึกว่าเป็นอัลไซเมอร์ แต่พอซักประวัติลึกๆ ถึงรู้ว่าอาจเกิดจากการสะสมของโลหะ หนักจากกระเทียมที่กินสะสมมานาน วิธีสังเกตง่ายมากครับ กระเทียมจีนหรือกระเทียมนำเข้าราคาถูก มักจะมีหัวใหญ่ผิดปกติ กลีบสวยเท่ากันเป๊ะ เปลือกขาวจะวะ หรือดูมันวาวเหมือนเคลือบแป้ง แต่พอดมดูแทบไม่มีกลิ่นหอมฉุนแบบกระเทียมไทยเลย ส่วนเห็ดที่อันตรายจะมีสีขาวสม่ำเสมอทั้งดอก ดูสะอาดเกินจริง สัมผัสแล้วอาจจะนิ่มเละ หรือแห้งกระด้างผิดธรรมชาติ และไม่มีกลิ่นหอมของเห็ดคำแนะนำของหมอคือ ให้ท่านกลับมา support เกษตรกรไทยเถอะครับ เลือกใช้กระเทียมไทย กลีบเล็กๆ ที่แกะยากหน่อย แต่หอมฟุ้งและปลอดภัยกว่า หรือเลือกซื้อเห็ดจากฟาร์มในไทยที่เชื่อถือได้ อย่าหลงเชื่อแค่ความสวยงามภายนอก เพราะสิ่งที่สวยงามที่สุดบนจานอาหารอาจเป็นยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดครับ อันตรายอันดับที่ 6 เนื้อแช่แข็งปลอม หรือเนื้ออัดแท่ง อันดับต่อมาคือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอยู่จริง นั่นคือเนื้อสัตว์ปลอม หรือเนื้อแปรรูปราคาถูกครับ เดี๋ยวนี้เวลาเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านหมูกระทะราคาประหยัด เรามักจะเห็นเนื้อสไลด์บางๆ วางเรียงกันสวยงามในถาด หรือเนื้อสเต็กชิ้นกลมๆ ที่ราคาถูกจนน่าตกใจ หมอเขาบอกความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนครับ เนื้อราคาถูกเหล่านั้น หลายครั้งมันไม่ใช่เนื้อวัวหรือเนื้อหมูที่เป็นชิ้นจากธรรมชาติแต่มันคือเศษเนื้อเศษมันเศษหนัง ที่เหลือทิ้งจากโรงงาน นำมาบดผสมกับโปรตีนถั่วเหลืองแต่งสีแดงให้ดูเหมือนเนื้อสด และที่สำคัญคือเขาใช้กาวเชื่อมเนื้อหรือผงทำเนื้อนุ่มเพื่อประสานเศษพวกนี้ให้อัดเป็นก้อนเดียวกันก่อนจะนำไปแช่แข็งรายงานจากประเทศแคนาดาปี 2024 พบว่า เนื้อแปรรูปราคาถูกเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคชั้นดีมีปริมาณแบคทีเรีย อีโคไล และซาลโมเนลลา สูงกว่ามาตรฐานถึง 12 เท่า เพราะมันผ่านกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนและสกปรกสำหรับคนหนุ่มสาวกินเข้าไปอาจแค่ท้องเสียนิดหน่อย แต่สำหรับผู้สูงอายุอย่างพวกเราการติดเชื้อในลำไส้รุนแรงอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำช็อกและถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับท่านสามารถจับผิดเนื้อพวกนี้ได้ตอนทำอาหารครับถ้าท่านเอาเนื้อไปย่างหรือต้มและพบว่าเนื้อหดตัวลงอย่างมาก มีน้ำขุ่นๆไหลออกมาเยอะผิดปกติ เนื้อสัมผัสยุ่ยๆไม่เหนียวสู้ฟันเหมือนเนื้อสัตว์จริง หรือมีรสชาติแปลกๆเหมือนแป้งผสมสารเคมีให้ท่านวางช้อนทันทีครับอย่าเสียดายของเด็ดขาดทางออกที่ดีที่สุดคือ ซื้อเนื้อสัตว์สดๆจากเขียงหมูเขียงเนื้อที่เราเห็นเขาและกันสดๆหรือซื้อจากแหล่งผลิตที่มีตรามาตรฐานรับรอง แม้ราคาจะสูงกว่าเนื้อแช่แข็งถุงละ100แต่ท่านจะได้กินเนื้อแท้ๆที่เป็นโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อ ไม่ใช่กินกาวและเศษซากสัตว์ที่ทำลายสุขภาพครับจำไว้นะครับเงินทองเราหาใหม่ได้แต่สุขภาพดีๆไม่มีขาย ถ้าเสียไปแล้วเอาคืนยากครับก่อนที่เราจะไปต่อที่ข้อถัดไปหมออยากถามความเห็นของลุงป้าทุกท่านครับท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ไหมครับ ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์และอยากให้เพื่อนๆหรือคนที่ท่านรักได้รู้เรื่องนี้ด้วยช่วยกดหัวใจหรือพิมพ์คอมเมนต์คำว่าสุขภาพ ลงมาที่ด้านล่างหน่อยนะครับ การพิมพ์ของท่านจะช่วยให้คลิปนี้ถูกส่งไปถึงคนแก่คนอื่นๆที่อาจจะกำลังกินอาหารอันตรายพวกนี้อยู่ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันครับ พิมพ์คำว่าสุขภาพแล้วเราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับอันตรายอันดับที่ 7 นมผงและผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่รู้แหล่งที่มานะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่บีบหัวใจหมอที่สุดครับเพราะมันเกี่ยวกับความรักความห่วงใยที่ปู่ย่าตายายมีต่อลูกหลาน หรือแม้แต่การดูแลกระดูกของตัวเอง นั่นคือเรื่องของ นมผงครับหมอเห็นประจำเลยครับ เวลาลุงป้าไปเดินตลาดชายแดนหรือไปเจอร้านค้าออนไลน์ที่ขายนมผงราคาถูกแบบกระป๋องละไม่กี่ร้อยบาท ฉลากเป็นภาษาต่างประเทศอ่านไม่ออกท่านก็รีบซื้อมา ด้วยความหวังดีจะเอามาชงให้หลานดื่มหรือ เอามาชงดื่มเองเพื่อเสริมแคลเซียมแต่หมอขอกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า นมผงราคาถูกที่ไม่รู้ที่มาที่ไปเหล่านี้ อาจไม่ใช่สัญลักษณ์ของความรัก แต่มันคือยาพิษที่เคลือบน้ำตาลครับ หลายท่านคงยังจำข่าวใหญ่เมื่อปี 2008 ได้ไหมครับ ที่มีเด็กทารกในจีนล้มป่วยและเสียชีวิตจำนวนมาก เพราะกินนมผงปนเปื้อนสารเมลามีน เหตุการณ์นั้นมันยังไม่จบนะครับ เพราะตราบใดที่มีความโลภของผู้ผลิต มันก็ยังมีนมผงด้อยคุณภาพ หลุดลอดออกมาขายในตลาดราคาถูกอยู่เสมอ เมลามีน คือสารเคมีที่ใช้ทำพลาสติกทำจานชามครับ มันกินไม่ได้ แต่ผู้ผลิตที่ไร้จิตสำนึกใส่ลงไปในนมผง เพื่อหลอกเครื่องตรวจวัดคุณภาพว่านมนั้นมีโปรตีนสูง ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือนมปลอมที่มีแต่แป้งและสารเคมี เมื่อผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กกินเข้าไป สารเมลามีนเนี่ยมันย่อยไม่ได้ครับ มันจะเข้าไปตกตะกอนในไต กลายเป็นผลึกก้อนแข็งๆที่มีความคมเหมือนเศษแก้ว คอยทิ่มแทงเนื้อเยื่อไต อาการที่น่ากลัวคือ เริ่มแรกท่านอาจจะแค่ปวดหลังช่วงล่าง ปัสสาวะขัดๆ แต่พอสะสมไปนานเข้า ผลึกเหล่านี้จะไปอุดตันท่อไตทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน และปัสสาวะออกมาเป็นเลือด เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะไตของผู้สูงอายุเปราะบางมาก หากพังไปแล้วเนี่ยการกู้คืนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพื่อความปลอดภัยของคนที่ท่านรัก หมอขอให้ท่านเป็นนักสืบก่อนซื้อครับ หยิบกระป๋องนมขึ้นมาดู ถ้าฉลากพิมพ์ภาษาที่อ่านไม่รู้เรื่อง ตัวหนังสือเบลอๆวันหมดอายุเหมือนถูกขูดแก้ไข หรือราคาถูกจนน่าตกใจ ให้วางลงทันทีครับ นมผงที่ดีต้องมีฉลากภาษาไทยชัดเจน มีเลขอยตรวจสอบได้ ยอมจ่ายเงินซื้อนมจากแบรนด์ใหญ่ๆ ที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย หรืออเมริกา ที่วางขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำเถอะครับ เงินส่วนต่างไม่กี่ร้อยบาทแลกกับชีวิตของหลาน หรือไตของตัวท่านเอง มันเทียบกันไม่ได้เลยครับ อันตรายอันดับที่ 8 ถั่วลันเตาแช่แข็งผสมสีและพลาสติก มาถึงอาหารชนิดที่ 8 ที่เรามักจะเห็นในเมนูสุขภาพของผู้สูงอายุ นั่นคือถั่วลันเตาครับ เม็ดกลมๆสีเขียวๆที่เราชอบใส่ในข้าวผัด ใส่ในสลัดหรือต้มซุปกินตอนเช้า ลุงป้าหลายคนเชื่อว่าถั่วลันเตาช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ซึ่งเป็นความจริงครับ แต่ความจริงนั้นจะกลายเป็นฝันร้ายทันที หากท่านไปซื้อถั่วลันเต่าแช่แข็งราคาถูกที่ไม่มีแบรนด์รับรอง ท่านเชื่อไหมครับว่าในโลกใบนี้มีการทำถั่วลันเตาปลอมเกิดขึ้นจริง รายงานจากประเทศอังกฤษปี 2024 ได้บุกทลายโรงงานเถื่อนในจีน ที่เอาถั่วเหลืองแห้งราคาถูก หรือถั่วเน่าเสีย มาแช่ในน้ำผสมสีเขียวสังเคราะห์และสารฟอกขาวอย่างโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์เพื่อย้อมแมวขายเป็นถั่วลันเตาสด แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นคือบางโรงงานมีการผสมเม็ดพลาสติก ที่ทำรูปร่างเลียนแบบถั่วลงไปด้วย เพื่อเพิ่มน้ำหนัก ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้าเราเอาของพวกนี้มาต้มให้ตัวเองกิน หรือต้มให้หลานกิน เท่ากับเรากำลังกินพลาสติกและสีย้อมผ้าเข้าไปเต็ม สารเคมีพวกนี้คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง ทำให้เกิดแผลในกระเพาะและในระยะยาว สารพิษจะไปสะสมที่ตับก่อให้เกิดมะเร็งตับและมะเร็งกระเพาะอาหารได้ วิธีการจับผิดถั่วลันเตาปลอมนั้นไม่ยากเลยครับ ถ้าท่านซื้อถั่วแช่แข็งมาแล้ว ลองเอาไปต้มในน้ำเดือดดูถ้าเป็นถั่วปลอม น้ำที่ต้มจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว อย่างรวดเร็ว เพราะสีที่ย้อมมันละลายออกมา ส่วนตัวถั่วแทนที่จะนิ่ม มันกลับยังแข็ง เด้ง และเหนียวสู้ฟัน เหมือนเรากำลังเคี้ยวหนังยาง หรือเคี้ยวเม็ดพลาสติก และจะไม่มีกลิ่นหอมมันของถั่วเลย แต่จะมีกลิ่นเหม็นเหิน หรือกลิ่นสารเคมีลอยขึ้นมาแทน ถ้าเจอแบบนี้อย่าเสียดายครับ เททิ้งให้หมด ทางที่ดีที่สุดสำหรับคนวัยเรา คือการไปเดินตลาดสดตอนเช้า ซื้อฝักถั่วลันเตาสดๆ มานั่งแกะเม็ดเองกับมือ นอกจากจะได้ของสดสะอาดปลอดภัยแน่นอนแล้ว การได้นั่งแกะถั่วเพลินๆ ยังเป็นการบริหารกล้ามเนื้อมือและฝึกสมาธิไปในตัวด้วยครับ ดีกว่าไปเสี่ยงกินพลาสติกราคาถูกไปไหนๆครับ อันตราย อันดับที่ 9 อาหารกระป๋องราคาถูกศัตรูเงียบในตู้กับข้าว และแล้วก็มาถึง อันดับสุดท้าย อันดับที่ 9 ซึ่งหมอขอยกให้เป็น ศัตรูเงียบ ที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันซ่อนตัวอยู่ในตู้กับข้าวของแทบทุกบ้าน นั่นคืออาหารกระป๋อง ราคาถูกครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง ผักกาดดองกระป๋อง หรือผลไม้กระป๋อง ผู้สูงอายุเราชอบซื้อตุนไว้ เพราะมันสะดวก วันไหนฝนตกออกไปตลาดไม่ได้ หรือวันไหนเหนื่อยๆไม่อยากทำกับข้าว ก็แค่เปิดกระป๋องกินกับข้าว สวยร้อนๆก็อิ่มได้แล้ว แต่ ความสะดวกสบายนี้มีราคาที่ต้องจ่ายแพงมากครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นกระป๋องสินค้านำเข้าราคาถูกจากจีน ที่ไม่ได้มาตรฐาน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อาหารข้างในอย่างเดียวนะครับ แต่ มันอยู่ที่ตัวกระป๋องเองด้วย มีงานวิจัยจากประเทศออสเตรเลียปี 2023 พบว่า โลหะที่ใช้ทำกระป๋องราคาถูกเหล่านี้เนี่ยมักมีการปนเปื้อนของตะกั่ว และปรอทในปริมาณที่สูงกว่ามาตรฐานโลกถึง 200 เท่า นอกจากนี้ภายในกระป๋องเนี่ยยังต้องมีการเคลือบสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า BPA เพื่อป้องกันสนิม แต่ในกระป๋องเกรดต่ำสาร BPA นี้จะหลุดลอกออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ง่ายมาก โดยเฉพาะอาหารที่มีรสเปรี้ยวหรือเค็มจัดเมื่อเรากินสารนี้เข้าไป มันจะทำหน้าที่เหมือนฮอร์โมนปลอมไปรบกวนระบบฮอร์โมนในร่างกายสำหรับผู้ชาย มันเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนผู้หญิงเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านม และที่หมอเป็นห่วงที่สุดคือผลกระทบต่อสมองครับ สารโลหะหนักอย่างตะกั่วเมื่อสะสมในสมองผู้สูงอายุ จะไปเร่งให้เกิดอาการสมองเสื่อมเร็วขึ้น บางคนมีอาการมือสั่นตัวสั่นเหมือนเป็นโรคพาร์กินสัน ทั้งที่จริงแล้วเกิดจากพิษตะกั่วในอาหารกระป๋องนี่เอง แถมในอาหารพวกนี้ยังอัดแน่นไปด้วยโซเดียมไนไตรท์สารกันบูดที่ช่วยให้เก็บได้นานเป็นปี ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งกระเพาะอาหารตัวฉกาจหมอรู้ครับว่าบางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกินของพวกนี้บ้าง แต่ถ้าจะซื้อขอให้ท่านพิถีพิถันหน่อยครับ หยิบกระป๋องขึ้นมาดู ถ้ากระป๋องบุบบี้มีรอยสนิม หรือฉลากดูเก่าซีดจาง เหมือนเก็บมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหา อย่าซื้อเด็ดขาดครับ ให้เลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ ผลิตในไทย หรือถ้าเป็นของนอกก็ต้องเป็นเกรดดีจากญี่ปุ่น หรือเยอรมัน แม้ราคาจะสูงกว่าเท่าตัว แต่กระป๋องเขาได้มาตรฐานปลอดภัยกว่ามาก นึกถึงลุงประวิตรนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ แกคงยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดเพื่อซื้อปลาดีๆ ไม่ใช่ปลาแช่แข็งทำลายไต พ่อแม่พี่น้องครับ สมบัติล้ำค่าที่สุดในวัยนี้ไม่ใช่เงินทอง แต่คือร่างกายที่แข็งแรงเพื่ออยู่กับลูกหลานนานๆ วันนี้หมอขอท้าทายท่านในกาว อย่างนี้ท่านจะเลิกกินอะไรเป็นอย่างแรก พิมพ์บอกหมอข้างล่าง แล้วกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้แข็งแรงไปด้วยกัน สวัสดีครับ